สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเราจะมารีวิวเลื่อยโซ่นะคะ BGC 38N นะคะ รุ่นนี้นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ เราซื้อมาจาก Global House นะคะ ในราคา 2,600 บาทนะคะ เราจะมาดูกันว่าการใช้งานจะเป็นยังไงนะคะ ในกล่องนี้จะมีอะไรแถมมาบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ หลังจากที่เราซื้อมาแล้วเราจะมาดูกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ การใช้งานเป็นยังไง ข้างในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ ยี่ห้อนี้นะคะ ไปหาซื้อได้นะคะ ในห้าง Global House นะคะ เราซื้อมาเมื่อวานนี้นะคะ ยี่ห้อนี้รุ่นนี้เลยนะคะ
เอาออกมาเลย
ข้างในกล่องก็จะประกอบไปด้วยตัวเครื่องนะคะ ตัวเครื่องในลักษณะนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัวเครื่องก็ไม่หนักไม่เบานะคะ พอดีกระชับมือ และข้างในกล่องก็จะมีของแถมมานะคะ มีไอ้ที่ขันน็อตนะคะ แล้วก็จะมีกล่องใส่น้ำมันมีคู่มือนะคะ ถ้าเราซื้อมาครั้งแรกใช้งานไม่เป็นแล้วก็สามารถดูคู่มือได้นะคะ คู่มือก็จะบอกวิธีการใช้งานทุกอย่างนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาเริ่มใส่น้ำมันกันนะคะ
นี่แล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องล้อโซ่เนาะ
หลังจากใส่น้ำมันแล้วเราจะไปทดลองใช้กันนะคะ ว่าเป็นยังไงมันสตาร์ทติดง่ายไหม
อันนั้น
มันแรงขนาดไหนตัดไม้ได้ใหญ่ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ยี่ห้อนี้นะคะ การใช้งานก็ถือว่าโอเคนะคะ สตาร์ทติดง่าย ไม้ใหญ่ๆก็สามารถใช้ได้นะคะ รุ่นนี้นะคะ 11.5 นิ้วนี่ไม่ได้เสียภาษีนะคะ รุ่นนี้ สามารถใช้ในครัวเรือนได้ นี่ค่ะ จะรีวิวให้เห็นนะคะ ว่าลักษณะกล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ชื่อภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ เลื่อยโซ่นะคะเขาจะเขียนแบบนี้แหละค่ะ 11.5 นิ้วนะคะ ไม่เสียภาษีรุ่นนี้ใช้งานดีมากค่ะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบแค่นี้นะคะ